สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับ Yee Channel นะครับ วันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆมาลื้อในห้องเครื่องกันนะครับ ว่าเราจะรื้อภายในห้องเครื่องออกให้หมดเลยนะครับ เพื่อที่จะได้เคาะหรือว่าดึงคัสซีหรือดึงตัวถังได้ง่ายนะครับ ก่อนอื่นเราก็ทยอยถอดชิ้นส่วนภายในห้องเครื่องเล็กๆน้อยๆไปก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะรับชมคลิป ฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ เพื่อนๆทุกคน ไปเลยครับ เราก็ค่อยๆไขน็อตไปนะครับ ไขไปเรื่อยๆของเรา ตรงไหนที่เราสามารถถอดออกได้เราก็จะถอดออกหมดเลยนะครับ เพื่อที่จะได้ทำงานได้สะดวกสบายนะครับ เราก็ไขนู่นไขนี่ไขนั่นไปเรื่อยนะครับ ไม่รู้ว่าตอนประกอบจะจำได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าเราจะเอาออกได้มากน้อยเพียงใดนะครับ ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็อาจจะใช้เวลายาวหน่อยนะครับ ดูกันไปเรื่อยๆเพลินๆนะครับ เพื่อนๆทุกคน เดี๋ยวเราก็จะรื้อเอาสายนู่นสายนี้ออก เอาสายลมออก เอาปั๊ม power เอาอะไรที่มันเกะกะเราเวลาทำงานนะครับ เราก็จะเอาออกให้หมดให้โล่งไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเร่งสปีดคลิปเพื่อที่จะได้ไม่ยาวนะครับ เราก็ได้รื้อเสร็จไปแล้วหนึ่งข้างนะครับ เดี๋ยวเรามารื้อกันอีกหนึ่งข้างนะครับ เพื่อนๆทุกคน เราช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไปดูอีกข้างหนึ่งเลยนะครับ ว่าจะยากจะง่ายนะครับ ไปกันเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆทุกคน เราก็ได้รื้ออุปกรณ์ภายในห้องเครื่องออกเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะโล่งๆประมาณนี้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆทุกคน ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดทุกคลิปนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนๆทุกคน สวัสดีครับ